ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำชุดอีกหนึ่งชุดครับชุดใหม่ล่าสุดที่จัดขึ้นมาครับชุดนี้ถือว่ามีความเก๋ไก๋ว่าจะเป็นด้านตู้ครับนี่ครับ ริมขาวครับตู้ตัวนี้เราจะมี2แบบตู้กลางครับมีริมขาวแล้วก็ริมแดงครับผมจะมี2รุ่นสำหรับตู้ของเราครับผมครับใครได้สีขาวก็สีขาวไปครับใครได้สีแดงก็สีแดงไปสำหรับชุดนี้ครับตู้ชุดนี้สามารถแขวนได้ลายเลได้ครับผมครับข้างในออกแบบเป็นพิเศษครับเหมือนกับ A12 สำหรับตัวนี้ครับชุดนี้ 39,900 บาทครับผมครับแล้วก็ตู้เบสครับมี3สูตรเหมือนเดิมครับ W Turbo BV ครับมี3สูตร3สไตล์ครับใครได้เสียงนิ่มๆนุ่มลึกแนะนำ W ครับผมใครต้องการเสียงดุดันครับแนะนำ Turbo ครับใครต้องการเสียงแบบแนวดันๆบ้างนิ่มๆบ้างแนะนำเป็น BV ตัวนี้จะตอบโจทย์ในจุดนี้ครับผมแต่ละสูตรมีการออกแบบและมีจุดเด่นแต่ละสูตรไม่เหมือนกันครับทางด้านขุมพลัง power ครับผมนี่ครับ ชุดนี้ครับ power 600 CR ครับมีคอร์สในตัวข้างหลังครับสามารถ ทำ power ตัวนี้ข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับสกลางได้สำหรับ power ตัวนี้ครับพร้อมด้วยไมค์ลอยตัวใหญ่ไปเลยครับไมค์ลอยตัวนี้สามารถจูนขึ้นในตัวได้ครับผมครับนี่พร้อมด้วยปลั๊กไฟหนึ่งตัวครับปลั๊กไฟรวมอุปกรณ์ทุกอย่างครับ power ไมค์ลอยมิกเข้าในปลั๊กไฟครับใช้งานเสียบไฟแค่เส้นเดียวปลอดภัยแน่นอนในการใช้งานครับต่อมาอุปกรณ์1ชิ้นครับนี่ครับมิก1ตัวครับผมตัวนี้ฟังก์ชันครบทุกอย่างไว้เป็นฟังก์ชันบลูทูธเนี่ยครับบลูทูธ EQ Effect มีในตัวเลยสำหรับตัวนี้เช็ค นี่ครับผมถือว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบร้องคาราโอเกะครับผมครับชุดนี้พิเศษอีกเห็นไหมครับเรามีชุด rack ในตัวครับสามารถ ยกพกพาไปไหนมาไหนง่ายไม่จำเป็นต้องเสียบสายมั่วยังไงก็เสียบเป็นครับสำหรับชุดนี้เราจัดสายอุปกรณ์ทุกอย่างไว้ใน rack เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วครับผมชุดนี้ราคา 39,900 บาทไปฟังเสียงกันครับผม
ลงเสื่นแต่งงานน้องก้มลงผูกเนื้อทอง น้ำตาน้องรีบผูกแขน แถมยังอิจฉาเจ้าบ่าวสูงยาวร่ำรวยมาแม้นเราขับอีแตนแพ้ออดีงาม วันแต่งงานรถคนจานจอดทางรั้วยกชักถ้วยเข้าครัว ตักต้มแกงแบ่งล้นลาม สมกันเจ้าสาวเจ้าบ่าวเห็นเราเขาเหมือนไม่ทำแต่งเถิดคนงามพี่ยอมยอมใจ บอกผูกแขนหัวใจร้อนน้ำจะย่นรถไฟผูกแขนผูกแม่แฟนของน้องเส้นหนึ่งผูกมาปึงสองเส้นสายขวากันไม่ไหวโทษให้น้ำตาน้องวิวาเจ็บอกเหลือแสนเขามีแฟนคนรวยมีเงินเราต้องเดินก็ต้องได้หยิบเอาไปผูกแขนจำจันกลางประควันตื้นตันไปหมดน้ำตาหยดรถไฟ ผูกแขน แน่น้องสาวบ่มาเงินน้องมีคำมาบอกน้ำตาไอ้บ่หล่นบ่หล่นน้ำตาไอ้บ่หล่นบ่หล่นน้ำตาไอ้บ่หล่นบ่มาแต่ต้นน้ำตาไอ้บ่ไหลบ่อยากให้เจ้าบ่าวมีตังบ่อยากให้เจ้าบ่าวมีตัง ไปทางน้ำคนจนคนเป็นเพื่อนกับเด็กกันละสมัครสุดมาตองมาตองคนตาน้องยังผูกแขนเพื่อนแขนเพื่อนละแขนเพื่อนแขนเพื่อนแขนเพื่อนละแขนเพื่อนแขนเพื่อนแม่นางเอ้ยน้ำตาหยดมันเกินกันหยดบ่อยู่บ่หยุดสักไหลหล่นบ่อยู่ ยิ้มไปรอ น้ำตาคอก่อนผูกแขน อยากหาคนผูกแขน ถึงคิวเราเข้าแทบสุด วันนี้แฟนเราก็แต่งหมดแรงใจเหลือสมมติหัวใจแทบหยุด หยุดลงใน งาน ผูกแขนน้องตา
ครับก็ผ่านไปการทดสอบฟังเสียงชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดใช้งานง่ายสะดวกสบายครับ เพราะว่าอุปกรณ์เราเตรียมไปครบทุกอย่างแม้กระทั่งสายสัญญาณแล้วก็เตรียมให้เสียบให้ทุกอย่างลูกค้าไปถึงแค่เสียบไฟเส้นเดียวดังเลยครับผมพร้อมด้วยขุมพลังตู้เบสไม่อัด 20 มิลขอบเหล็กครับผมใช้งานทนทานแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นตู้กลางครับริมแดงริมขาวเป็นงานไม่อัดทั้งหมดครับพร้อมด้วยมีชุดแขวนในตู้ทุกอย่างครับลูกค้าก็สามารถเอาไปแขวนได้เลยสำหรับวันนี้ครับผมตั้งตัวไหนก็สวยสำหรับ2สูตร2สไตล์นี้ครับผมพร้อมด้วยตู้เบส3สูตรราคาเดียวกันครับไม่ว่าเป็น W ชอบแนวนุ่มลึกแนะนำ W ครับชอบแนวกระแทกดุดันครับเทอร์โบสุดจัดกว่าชอบแนวรวมนี่ครับ BV ครับได้แนวรวมขึ้นมาครับ3สูตร3สไตล์สำหรับชุดนี้ครับโอเคครับฝากไว้ในชุดครับ 39,900 บาทจากเอกซาวด์ครับผมคุณครับผม